นักเรียนกำลังทำอะไรกับคุณครู ช่วยคุณครูถือของใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ช่วยครูถือของถ้ามีโอกาส หนูไม่เคยพลาดแสดงน้ำใจ อย่างคุณครูถือของถือหนังสือหนักมาเลย ผักบุ้งต้องทำยังไง
ไม่ต้องเล่นด้วย
คุณครูคะ หนูช่วยถือไหม ใช่ไหมคะ หรือว่าเดินเลยไปเลย แสดงว่าผักบุ้งไม่มีน้ำใจใช่ไหมคะ แต่ถ้าช่วยคุณครูถือผักบุ้งมีน้ำใจไหม เหมือนในภาพนี้ มีน้ำใจไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเด็กๆควรมีน้ำใจไหม ควรไหมคะ
วัน
ควรไหมคะโอ ตอบค่ะ ควรไหมคะ
วัน
ถ้าเด็กๆไม่มีน้ำใจ ก็ถือว่าเด็กๆ ฟังไหมคะน้องโฟ ฟังไหมคะ
ยืนตกลง
ไม่ใช่เฉพาะครูครีมคนเดียวนะคะ อย่างครูเดือน ครูวา ครูโอ ถือหนังสือ ถือจานข้าว ถือแต่ละอย่างมาเนี่ย เด็กๆควรแสดงการมีน้ำใจไหมคะ ควรไหมคะ ควรไหมคะน้องจิ๊บ
วัน
คนไหนไม่อยากแสดงการมีน้ำใจบ้าง
แต่น้องอยาก
เพราะฉะนั้นเวลาถ้านักเรียนอยากแสดงการมีน้ำใจนักเรียนควรทำยังไงคะ ช่วยคุณครูถือของ ช่วยคุณครูเก็บกวาดห้อง อะไรที่เล็กๆน้อยๆนักเรียนควรช่วยเหลือคุณครูไหมคะ ควรไหมคะ ถ้านักเรียนไม่ฟังคุณครู คุณครูก็จะไม่เล่านิทานหน้าต่อไปให้ฟังนะคะ